สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่คือรายการ Mecha Anima ช่องที่เราเกี่ยวสัตว์หายากสัตว์ใกล้สูญพันธุ์สัตว์แปลกสัตว์อันตรายแน่นอนรวมถึงฉลามผมชอบปลาฉลามมากๆนะครับ ซึ่งสัตว์วันนี้มันก็นับเป็นสัตว์หายากอยู่แล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะไม่ใช่เป็นการเล่าเรื่อง ก็เป็นการอัดภาพ จาก Facebook ตามที่ผมเห็นนะครับ มีข่าวหลายข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับฉลามในปีนี้ในบ้านเรานะครับ แน่นอนปัจจุบันหลายคนก็น่าจะรู้แล้วว่าฉลามเนี่ย ถึงแม้มันจะเป็นสัตว์อันตรายก็จริงนะครับ แต่มันก็ไม่ได้โหดร้ายหรือกินคนมากเหมือนในหนัง Jaws Deep Blue Sea หรือหนังฉลามหนังเกรดบียุคปัจจุบันนะครับ และตรงข้ามฉลามแต่ละปีเนี่ยมันถูกฆ่าเป็นล้านตัวนะครับ ดังนั้นทำให้ฉลามเนี่ยที่สมัยก่อนเนี่ยเคยมีอยู่หลายร้อยชนิดเนี่ยปัจจุบันนั้นเนี่ยในแต่ละชนิดก็มีจำนวนน้อยลงทุกทีนะครับ แต่ที่นี้ขอพูดถึงฉลามในบ้านเรานะครับ ซึ่งครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยยิ่งล่าสุดเมื่อเดือนนี้เดือนเดียวเนี่ยก็มีข่าวเกี่ยวกับฉลามที่น่าสนใจนะครับ แน่นอนจะได้เห็นในภาพนี้นะครับว่า ตำรวจน้ำกระบี่เนี่ยรวบชายยิงฉลามหูดำคือฉลามครีบดำนะครับกลางทะเลโดยจับมาได้3ตัว ซึ่งมีคลิปตอนที่ใช้ปืนยิงนะครับ ก็นับว่าสร้างความสะเทือนใจมากเนาะ เพราะฉลามครีบดำเองมันก็ไม่ได้ฉลามที่เราตกมาเพื่อเอาไว้กินซะเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้จะเคยมีเมนูฉลามก็ตามนะครับ นอกจากหูฉลามด้วยเนาะนั่นก็ทำให้เห็นว่าก็ยังมีคนเนี่ยล่าฉลามเป็นกีฬาอยู่นะครับ ซึ่งก็นับว่าฉลามปัจจุบันเนี่ยเขาคุ้มครองนักกฎหมายแล้วนะครับว่า เขาห้ามล่าพวกมันนะครับ แต่ก็ยังไม่จัดในหมวดสัตว์คุ้มครองเท่าไหร่ อย่างในบ้านเราเนี่ยก็มีฉลามวาฬเท่านั้นที่หมวดสัตว์สงวนนะครับ และฉลามครีบดำนะที่เขาล่าได้เพราะมันยังไม่ใช่สัตว์คุ้มครองนะครับ แถมยังล่าในเขตนอกอุทยาน แน่นอนในเขตทะเลเนี่ยเราไม่มีกรง ให้มันอยู่ในเขตอุทยานตลอดใช่ไหมฉลามก็ออกไปนอกมหาสมุทรได้ ดังนั้นหลายคนชอบตกปลาเอากีฬาเนี่ยก็มักจะตกปลาในเขตนอกอุทยานแล้วก็จะจับพวกปลาหายากมานะครับ ซึ่งในข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็จะเห็นว่าเขามีแชร์ข้อมูลว่านาทีนึงเนี่ยฉลามเนี่ยถูกฆ่าไป 190 ตัวนะครับต่อนาที ต่อปีนี่คือ 100 ล้านตัวนะครับ แล้วก็น้อยลงเรื่อยๆจำนวนของมันเนี่ย และในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ช่วง 2546 มาต้นมาเนี่ยฉลามในไทยเราก็ลดไปถึง 2 ใน 3 นะครับ ถือว่าเยอะมาก แต่ข้อมูลที่ผมน่าสนใจและผมไม่รู้ว่าเขาไปหามาจากไหนนะครับ นั่นคือฉลามในไทยทั้งหมด 87 ชนิดเนี่ย ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันมีชนิดอะไรบ้างนะครับ เพราะเมื่อหา Google เนี่ยมันเป็นข้อมูลของปี 60 นะครับ อันนี้ข้อมูลล่าสุด 63 ไง เองก็อยากรู้ว่า ไอ้ 87 ชนิดเนี่ยมันเคยมีหรือยังมีอยู่ในสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ ซึ่งในเพจของดร.ธรธำรงนราสวัสดิ์นะครับ ก็มีการบอกเพิ่มเติมเกี่ยวกับฉลามในบ้านเรานะครับ อย่างเช่นใน 87 ชนิดเนี่ยมี1ชนิดนั้นสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ นั่นคือสายพันธุ์นี้ สายพันธุ์นี้ผมเคยเล่าในคลิปเก่ามาแล้วนะครับ นั่นคือปลาฉลามหัวค้อนยาว คิดว่าหลายคนคงไม่น่ารู้ซ้ำว่ามันมีฉลามหัวค้อนสายพันธุ์นี้ด้วย มันเป็นฉลามหัวค้อนที่ไซส์เนี่ยมันก็ขนาดกลางๆนะครับ แต่จุดเด่นมันคือหัวของมันนั้นกว้างมากนะครับ มันยาวกว่าฉลามหัวค้อนทั่วไปนะครับ ซึ่งปัจจุบันฉลามหัวค้อนสายพันธุ์นี้เนี่ยไม่มีในประเทศไทยเลยนะครับ ผมเพิ่งรู้นะว่ามันเคยมีในไทยด้วย ซึ่งเราจะเห็นว่าในข้อมูลของวิกิพีเดียเนี่ยมี Hammerhead Shark หลายชนิดมากนะครับ อันนี้คือฉลามหัวค้อนยาวหรือ Winghead Shark นะครับ ปัจจุบัน Endanger ก็ถือว่าใกล้สูญพันธุ์นั่นเองนะครับ มีอะไรอีก ในนี้คือบอกว่านี่คือ 5 ฉลามที่เสี่ยงต่อการใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งในประเทศไทยนะครับ ตัวบนผมพอจำรูปร่างได้อยู่ไม่ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ นี่คือฉลาม Oceanic White Tip ก็จะเห็นว่าจุดเด่นมันคือปลายครีบที่มีสีขาวและตัวมันใหญ่กว่า มันมีฉลามครีบขาวเวอร์ชันฉลามปะการังด้วยตัวจะเล็กกว่ามาก แต่นี่เป็นฉลามตัวใหญ่นะครับ เราจะเห็นว่าทั้งปลายครีบหลัง แล้วครีบข้างตัวเนี่ยมีปลายสีขาวนะครับ เป็นฉลามอันตรายสายพันธุ์หนึ่งเพราะมันค่อนข้างจะดุร้ายนะครับ แต่สายพันธุ์นี้เนี่ย มันอยู่เขตน่านน้ำเปิดนะครับดังนั้นอาจจะโผล่มาในบ้านเราบ้างนะครับ แต่มีตัวนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นคือตัวนี้นะครับ ตัวฝั่งซ้ายบน ผมไม่เคยเห็นฉลามรูปร่างแบบนี้มาก่อนเลย และพอ search ข้อมูล Google เนี่ยผมก็รู้ว่า ไอชื่อวิทยาศาสตร์ของมันเนี่ย มันคือฉลาม Genghis shark ถ้าแปลตรงๆก็คือแจงกิสนี่คือฉลามคงคานั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่ามันอยู่ในหมวด critical endanger นั่นคือเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อย่างยิ่ง สายพันธุ์นี้พิเศษยังไง ผมสนใจมากแต่ผมจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวไว้ทำในคลิปหลังๆนะครับ เพราะมันคือ real river shark มันคือฉลามแม่น้ำจริงๆนะครับ หลายคนที่ดูสารคดีมันผ่านเนี่ยก็มันจะมีฉลามพันธุ์หนึ่งที่อยู่น้ำจืดได้อย่างฉลาม bull ใช่ไหมเนี่ย bull shark นะครับ หรือฉลามหัวบาตรแต่สายพันธุ์นี้เนี่ยเรียกว่ามันเป็นฉลามสองน้ำมากกว่าจะเป็นฉลามน้ำจืดนะครับมันอยู่น้ำจืดและน้ำเค็ม แต่กรณีของไอฉลามแม่น้ำคงคาตามชื่อนะครับ มันอยู่ในแม่น้ำคงคานะครับ มันเกิดและโตในแม่น้ำผมเลยสนใจมาก เหมือนในข้อมูลบอกว่ามี River Shark เนี่ยอยู่ 3 สายพันธุ์ด้วยกัน ฉลามแม่น้ำคงคาก็เป็นหนึ่งในนั้น ถ้าเกิดถูกพูดถึงใน Facebook ของคุณทรเนี่ยก็แสดงว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยก็อาจจะเคยมีอยู่ในบ้านเรานะครับ แต่มีอยู่คงคาคิดว่าคงไม่น่าจะมีอยู่แล้วละมั้งนะ นี่คือข้อมูลของ River Shark นะครับ 3 สายพันธุ์ Genghis Shark Northern River Shark แล้วก็ Spear Tooth Shark นะครับ น่าสนใจดีหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับฉลามแม่น้ำนะครับ และ 3 ตัวที่เหลือนี่คือฉลามหัวค้อนทั้งหมดนะครับ แต่ที่เห็นมีหลายชิ้นด้วยกันก็มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างเรียงตัวนะครับ ผมอ่านชื่อวิทยาศาสตร์ไม่ออก ดังนั้นก็เอาตามเนี่ยนะครับไอวินนี่เนี่ย ไฟน่าไอวินซาเฟียนา ไอวินนี่ช่างเถอะ ก็หาครับนั่นคือตัวนี้นะครับฉลามหัวค้อน scallop หรือชื่อบ้านแล้วคือฉลามหัวค้อนหัวหยักเป็นฉลามหัวค้อนคลาสสิกเลยนะครับแต่ถึงแม้มันจะคลาสสิกแต่ก็เจ๋งว่ามาอยู่ในหมวดเสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์เช่นกันนะครับเรียกว่าฉลามค้อนส่วนใหญ่เนี่ยก็ใกล้สูญพันธุ์เกือบหมดนะครับถึงแม้มันจะมีพื้นที่อาณาเขตเรียกได้ว่าแทบจะทั่วมหาสมุทร แต่จำนวนของมันนั้นก็ยังน้อยอยู่นะครับ ต่อมาสเฟียนาโมคาลานนะครับตัวนี้ก็พิเศษหน่อยนะครับเพราะนี่คือ Great Hammerhead Shark ฉลามหัวค้อนยักษ์นะครับก็ตามชื่อ Great นะครับมันคือฉลามหัวค้อนตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ บางตัวนี่ขนาดใกล้เคียงฉลามขาวได้เลยนะครับ แต่ตัวอาจจะไม่หนักเท่าตัวมันจะเพรียวกว่านะครับ เนี่ย Longest Hammerhead Shark 6.1 เมตรนะครับใกล้เคียงฉลามขาวได้เลย แล้วก็จะเห็นว่าสายพันธุ์นี้เองก็ critical endanger เหมือนกันก็คือใกล้สูญพันธุ์ขั้นวิกฤตเช่นกันนะครับก็มีอยู่ทั่วทุกมหาสมุทรแต่มันก็ยังใกล้สูญพันธุ์อยู่ดีนะครับ และสายพันธุ์สุดท้ายคือ ไซเกียนานะครับ ไซเกียนาก็คือ smooth hammerhead ตัวนี้โอเคหน่อยก็คือถูกคุกคามนะครับมันยังไม่ถึงใกล้สูญพันธุ์แต่ในเหมือนบ้านเราเนี่ยไม่น่าจะมีแล้วไม่ดูจากแผนที่แล้วก็เห็นว่า ในเขตบ้านเราเนี่ยแทบไม่มีอยู่แล้วนะครับ จะมีอยู่ในเขตของมหาสมุทรอื่นแทนนะครับ และข่าวของฉลามหัวค้อนก็ยังมีอีกนะครับ เพราะต่อมาเนี่ยมันมีข่าวเกี่ยวกับว่าเจอ เขาขายฉลามหัวค้อนในตลาดนะครับ ลูกฉลามหัวค้อนด้วย โลละ100 บาทแล้วโอ้โหสัตว์หายากขนาดนี้ถูกขายในราคาแน่นอนสัตว์พวกนี้มันไม่ควรถูกนำมาขายด้วยซ้ำนะครับเราก็จะว่ามีลูกฉลามพันธุ์อื่นด้วยนะครับอยู่ข้าง แล้วก็มีฉลามหัวค้อนในนั้นผมชอบฉลามหัวค้อนมากมันเป็นปลาที่ประหลาดดีประหลาดและผมชอบนะครับ และตอนนี้เนี่ยกรมทะเลเนี่ยเริ่มมีข่าวดีและเห็นชอบให้เตรียมให้ฉลามหัวค้อนเนี่ยเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับก็คงจะคุ้มครองฉลามหัวค้อนทุกสายพันธุ์นะครับแต่แน่นอนว่าผมเคยบอกไปในคลิปเก่าๆเกี่ยวกับสัตว์ทะเลว่าสัตว์พวกนี้เนี่ยมันอนุรักษ์ยากเนื่องจากเราไม่ได้มีกรงให้มันอยู่ในเขตอุทยานตลอดเวลามันก็เป็นยิ่งปลาบางพันธุ์เนี่ย มันเป็นปลาที่อพยพตามฤดูกาลเนี่ยมันก็ไปมาสมุทรทั่วทุกมุมโลกเนาะแล้วมาทีมันก็โชคดีบ้างรอดมาได้แล้วก็โชคร้ายถูกจับไปจากการประมงหรือมันตายเพราะน้ำเสียอะไรแบบนั้นนะครับ อย่างในนี้เนี่ยมีข้อมูลเพิ่มเติมว่าในประเทศไทยเราเนี่ยมี87ชนิด75ชนิดนั้นหายากนะครับในอันดามันพบถึง80ชนิดส่วนอ่าวไทย53ชนิดนะครับ มีบางชนิดรายงานว่าไม่พบในเขตทะเลไทยนานแล้วอย่างเช่นฉลามหนูจำได้เลยฉลามหนูเนี่ยเป็นฉลามที่ถ้าเกิดตอนเด็กใครมีโปสเตอร์ปลาทะเลในไทยเนี่ยไอฉลามหนูเนี่ยมันอยู่ในนั้นด้วยนะครับมันมี2ฉลามด้วยกันนั่นคือฉลามหนูและฉลามค้อนเนี่ยจำได้เลยไอโปสเตอร์นี้นะครับ ไอรูปปกนี้นะครับอยู่ในโปสเตอร์ปลาทะเลในประเทศไทยนะครับ เรียกว่ามันหายากมากจนรูปมันเนี่ยจะไม่มีเนี่ยมันมีรูปเป็นๆแค่ไม่กี่ครั้งเองนะครับอันนี้มัน Thresher Shark ไหนลองดู search ชื่อวิทยาศาสตร์สิ อ๋อชื่ออังกฤษ Lost Shark นะครับ Critical Endanger ใกล้สูญพันธุ์ขั้นวิกฤตด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นฉลามที่ผมรู้จากการดูโปสเตอร์เท่านั้นนะครับมันหายากถึงขั้นนั้นเลยนะครับ แล้วก็ฉลามค้อนยาวที่ผมบอกไปว่าไม่มีในไทยแล้วนะครับ นี่ไงเขาคุ้มครองฉลามหัวค้อนยาวทั้งหมดในประเทศไทยนะครับมีฉลามเสือดาวด้วยก็เป็นฉลามคลาสสิกที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหลายแห่งมีฉลามพันธุ์นี้อยู่นะครับอย่างของผมชลบุรีก็มีนะครับในสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะครับครอบคลุมฉลามหัวค้อนยาวฉลามหัวค้อนสีน้ำเงิน หรือฉลามค้อน scallop นั่นเองนะครับฉลามหัวค้อนยักษ์แล้วก็ smooth hammerhead shark นะครับส่วนไอตัวที่เป็นข่าวนั้นก็จะเห็นว่านี่คือฉลามค้อน scallop นะครับหรือฉลามค้อนสีน้ำเงินจุดเด่นของพันธุ์นี้คือหัวมันจะหยักหน่อยนะครับซึ่งนี่ก็เป็นข่าวคราวของฉลามในประเทศไทยในครึ่งปีที่ผ่านมานี่ผ่านมาครึ่งปีนะครับ แน่นอนว่าทั้งสถานการณ์ที่ไม่ดีของโควิด -19 ที่ส่งผลต่อมนุษย์เนี่ยขณะผู้คนที่ยังล็อกดาวน์เนี่ยก็มีกลุ่มคนบางคนเนี่ยก็ยังจะไปล่าฉลามได้อีกนะครับที่จริงฉลามที่มาขายนี่ก็บอกว่าชาวประมงเขาก็ต้องหากินเลี้ยงชีพเนาะ แต่แน่นอนว่า ก็เป็นหน้าที่ของกรมแล้วก็ทางชาวประมงเองที่ต้องรับรู้ข่าวสารว่ามันมีปลาพันธุ์ไหนบ้างที่ได้รับการคุ้มครองนะครับ มันไม่ใช่ว่าปลาทุกตัวที่เขาจะจับได้เนี่ยจะนำมาขายกินทั้งหมดนะครับ ก็หวังว่าจะฟื้นฟูประชากรฉลามได้มากขึ้นนะครับ ไว้คราวหน้าเนี่ยผมสนใจเรื่อง River Shark แล้ว ก็ทำเกี่ยวกับฉลามแม่น้ำนะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับเหตุการณ์ฉลามสถานการณ์ฉลามประเทศไทยเนี่ยรู้สึกยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ